แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับโครงการคนละครึ่ง พลัส ได้เท่าไหร่ แล้วต้องใช้เหมือนโครงการคนละครึ่งไหมนะคะ มาเช็ควิธีใช้จ่ายกันในคลิปนี้นะคะ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐชัดเจนแล้วนะคะว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสาม ล้านรายนั้น เป็นกลุ่มที่รัฐบาลจะเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมกับเงินที่กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรจำนวน สามร้อย บาท รวมเป็น สองพัน บาทนะคะ สำหรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รัฐบาลจะดำเนินการจ่ายเพิ่มเพียงครั้งเดียว คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เอาไปใช้จ่ายได้เลยไม่ต้องคนละครึ่ง ห้าสิบต่อห้าสิบ สามารถรูดซื้อสินค้าได้เต็มจำนวนตามโควต้า ไม่ต้องออกเงินเองอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะคะ สามารถใช้จ่ายซื้อของได้เต็มจำนวนโดยไม่ต้องออกเงินนะคะแล้วเงินที่จะเติมให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนคนละครึ่ง พลัส เนี่ยจะได้เมื่อไหร่นะคะ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรจำนวน สิบสาม ล้านราย ช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ บวกกับเงินที่ได้รับทุกวันที่หนึ่ง จำนวน สามร้อย บาท รวมเป็น สองพัน บาท ฉะนั้นในช่วงนี้ต้องติดตามความคืบหน้าข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันไหนนะคะ กำหนดการใช้จ่ายได้ สอง เดือนก็คือพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมกับ สามร้อย บาทที่ได้รับทุกวันที่หนึ่ง สามารถใช้ได้เต็มจำนวนหรือทยอยใช้จ่ายภายในระยะเวลา สอง เดือน ก็คือพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรจำนวน สามร้อย บาทนะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินสิทธิ์นี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ นั่นก็คือ สามร้อย บาทที่ได้รับจะต้องใช้ภายในเดือนนั้น วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน อันนี้ข้อมูลยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ก็จะมีบขสรถไฟ ขสมกรถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ในส่วนของค่าไฟ ค่าไฟฟ้าใช้ฟรี หากใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าน้ำประปา ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ท้ายสุดวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของสิทธิ์ที่จะได้รับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการคนละ สองร้อย บาทนะคะ สิทธิ์นี้สำหรับผู้มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการและมีบัตรประจำตัวคนพิการรวมถึงได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนั่นเองนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนคนละครึ่ง พลัส ที่จะเติมเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทได้เมื่อไหร่นั้น และเริ่มใช้จ่ายเมื่อไหร่ มีคำตอบในคลิปนี้แล้วนะคะ อัปเดตอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด